อ๋อ
อ๋ออะไรคะป้า
เกตกำหงเศรษฐีทางเหนือร่ำรวยแบบที่เขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงเลยเพคะ
แต่ถ้าเศรษฐีหรือใครคนไหนคิดจะมาแย่งนายเล็กไปต่อหน้าต่อตาหญิงก็ไม่ยอมหรอกนะคะ หญิงจะสู้ให้ยิบตาเลย
เรื่องแบบนี้ก็ต้องถามเจ้าตัวดูเพคะ จริงไหมนายเล็ก ทางโน้นน่ะเขาเสนอค่าจ้างให้สองเท่าใช่นะ
ท่านนายรับสั่งให้ผมดูแลท่านหญิงกับคุณสร้อยครับ
จริงสิ ถ้าท่านดนัยไม่สั่งให้เธอมาดูแลฉันกับป้าเธอก็คงไม่มาหรอก
กระหม่อมก็อยากถวายงานท่านหญิงด้วย พอทูลท่านนาย ท่านก็ทรงเห็นชอบด้วยเหมือนกัน
งั้นก็แสดงว่าเธอเป็นคนทูลขอท่านดนัยมาตามเสด็จท่านหญิงนะสิ
ท่านนายทรงมีพระประสงค์ที่จะให้กระหม่อมพาเสด็จเที่ยวให้ทั่วเหมือนกัน
ก็เลยทำให้เธอขาดรายได้ไปเลย ท่านหญิงเพคะ ถ้าพวกนั้นเขาพูดจริงอย่างที่เขาบอกไว้ นายเล็กก็จะมีค่าจ้างเยอะทีเดียวนะเพคะ
คุณสร้อยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมไม่เคยคิดเรื่องเงินหรือค่าจ้างอะไรพวกนั้นเลย เพราะผมไม่เดือดร้อนเรื่องนั้น การที่ผมได้มาตามเสด็จท่านหญิง ดูแลคุณสร้อย ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าเงินทองไหนๆแล้วครับ
ขอบใจนะนายเล็ก